เอาละด่านใหม่ แอบบี้ นะครับผม let's go มาลองตัวใหม่กันดีกว่า เหมือนจะมี ตัวใหม่เพิ่มมาอีกสองตัวนะครับผม มีอาคาสะกับ อ่านถูกป่าวะ อาคาชากับ ไอกอนะครับ เดี๋ยวผมเล่นไอกอก็ได้ น้องกระต่ายน่ารัก let's go ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะ พร้อมแล้วกดเลยเพื่อน แต่เซอร์น่าจะมี ตัวดิเหมือนเดิมครับ ยกเว้นกระต่าย ทำไมน้องน่ารักจัง ดื้อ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 อันนี้ยังเล่นไม่เป็นเลย ดื้อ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  อะไรอ่ะ อุ้ยปาระเบิดเหรอ สวัสดีเพื่อน ทุบไปก่อน จับใส่ครับ <laughs> อุ้ยกลายเป็นเห็ด หูหนูเหรอ อุ้ยเสียงมันดังอ่ะเดี๋ยวผมขอลดแป๊บ แสบหูมาก อ๋อเหมือนมันหลอกครับ อ่ะกระโดดไปยังไง อุ้ย เดี๋ยวผมคุมโซนใกล้ๆแถวนี้แล้วกัน ปาระเบิดไปเลยเฮ้ย มันมีมันมี โอ้ยไอขนมปัง อือหือไม่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อ <laughs> กี้แอนิเมชันบั๊กนิดนึงครับ อย่างกับฮีบิลลี่เลยอะ แต่ไม่น่าใช่ฮีบิลลี่ปะ
Easy.
Easy แล้วนะ ของจริงว่ะ โอ้ย อุ้ย โดน โดนสตันครับ
Thanks.
สวย ได้เรื่อยนะ อย่า อย่าดิ้น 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 ใจเย็น ใจเย็น <laughs> อย่าดิ้น อย่าดิ้น สวยครับ ด่านนี้ด่านใหญ่เลยอะ แต่ผมไม่รู้ skill ระเบิดมัน มันช่วยอะไรมากขนาดนั้นหรือเปล่าครับ สวย มานี่ น่าจะถึงครับ อุ๊ย ไม่ถึงเหรอ หลุด จะไปไหน จะไปไหน <laughs> ไม่รอดนะ แขวนครับ อุ้ย เราลองปาระเบิดใส่เขา
Easy. Somebody help me!
อุ้ยโดนระเบิดแรงเหมือนกันนะ ทำไปเล่นไปครับ ระเบิดนี้อย่างแรง อุ้ย อุ้ย นี่ไง โดนระเบิดครับ ไม่รอดครับ ตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วอะ
Thank you.
คือผมยังไม่ไปอีกสองที่เลยอะ คือวนเวียนกันเล่นกันเล่นกันแต่ตรงนี้อะตรงอื่นไม่ได้ไปเลยครับ โอเค มีคนมีคนนะ ปาระเบิดดัก โอ้ย มึน เรียบร้อยครับ แล้วผมอุ้มไม่ได้ด้วย เป็นอะไร น่าจะบั๊กครับ อุ้มไม่ได้เฉย What the heck ดุด อ๋อ คนนี้อุ้มได้ครับ เมื่อกี้อุ้มไม่ได้ น่าจะบั๊ก แปลงเป็นขนมปัง โอเค อ่า ตอนนี้ตายกันสองคนแล้วนะครับ เหลือคนท้าย เมื่อกี้น่าจะปั่นเสร็จเครื่องนี้ แถวๆนี้แหละ คว้างระเบิดไปแล้ว โอ้โห คว้างระเบิดไปแล้ว โคตรโหด ของจริงว่ะ อุ้ย มันของจริงเกิน คือถ้าใช้เลื่อยพังไอ้ ไอ้ไม้ครับ มันจะหายไปในครั้งเดียวเลย ดีอยู่นะ skill Q ของผมน่าจะเป็น skill อ่าเอาไว้หลอกคนครับ ว่าเราเลื่อยใกล้ๆแล้ว อะไรเงี้ย หายไปไหนกันหมดนะพวกแก <laughs> เสียงไม่เหมือน เสียงไม่เหมือนผีอ่ะ ฮึ ฮึ มันโซนได้ดีมากเลยนะ แค่เราปาระเบิดไปครับ เนี่ย ตุ่ม อ่าเจอ วัด อ๋อ ไปนู่นแล้วครับ มองไม่เห็น โคตรเนียนเลย ไปไหนแล้วอ่ะ ตะกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ เอ้าโดนระเบิดเต็มเต็ม เป็นแตงโม ใช่ปะ น่าจะผักกาดมากกว่า โอ้ย คนที่ชอบสตันผม มานี่ จะมาสตันเหรอครับ ยากหน่อยนะหนู จะมาสตันพี่อะมันยากหน่อยนะ ขวายเลยครับ โอ้โห ด่านนี้ใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย สวัสดีเพื่อน ยิ่งตัวเล็กยิ่งจุก ยิ่งจุก ยิ่งจุกเร็วปะ อ๋อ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  ดู ดูความไวหืม เรียบร้อยโดนระเบิดผมนะครับ <laughs> น้องหมีน่ารัก ตาย ใช้ได้ใช้ได้ โหดเลย เดี๋ยวไปดูอีกตัวกันดีกว่า ว่าโหดแค่ไหน